สารสวนชวนคิดวันนี้ฝากท่านที่เคารพว่าในเรื่องของการสร้างความรักความสามัคคีความกลมเกลียวของบุคคลภายในชาติ จำเป็นจะต้องมองแต่ในแง่ดี ดังนั้นจึงขอฝากเป็นสารวันนี้เรื่อง มองแต่แง่ดีเถิด ซึ่งเป็นธรรมคำสอนของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ พุทธทาสภิกขุ เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง นี้เป็นหลัก คำสอนของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ พุทธทาสภิกขุ เพราะฉะนั้น จะเป็นนักการเมือง จะเป็นนักปกครอง หรือจะเป็น พ่อบ้านแม่บ้านถ้าต้องการสร้างความรักความสามัคคีของบุคคลภายในชาติเพื่อให้เกิดมีพลังในการช่วยกันพัฒนาแผ่นดินให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับอารยประเทศ จำเป็นต้องมองแต่แง่ดีเพื่อนำส่วนดีนั้นมาเป็นหลักชัยในการพัฒนาแผ่นดิน ถ้าจะมองในส่วนชั่ว ความชั่วมันมีอยู่ในปุถุชนทุกคน การมองความชั่วของบุคคลมันเป็นเหตุแห่งการทะเลาะวิวาทกันไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ถ้าจะมัวแต่ทะเลาะวิวาทกัน มันก็จะมีแต่ความหายนะเพียงส่วนเดียว เพราะนั้น อยากจะกล่าวว่าการทะเลาะวิวาทกันนั้น เป็นอุบาท เป็นอันตรายต่อทุกคน ฉะนั้นการสร้างความรักความสามัคคี จึงต้อง มองแต่แง่ดี เพื่อที่จะนำความดีนั้นมาร่วมกันสร้างสรรค์และพัฒนาแผ่นดินสืบไป นี่คือสารสวนดนจิตสกิจใจในวันนี้